ปี้ สุกฤษฎิ์ คอนโดราคาถูกไม่อยู่แล้ว ขอ 13 ล้าน ไม่อยู่แล้วประกาศขายด่วน หุ้นส่วนใหญ่เวิร์คพอยท์ส่งต่อคอนโด ประกาศขายด่วนไม่อยู่แล้ว ซุปตาร์หนุ่มประกาศขายคอนโดกลางกรุง 13 ล้านบาท เป็นอีกหนึ่งซุปตาร์หนุ่มที่ตอนนี้ห่างหายไปจากวงการบันเทิงมานานมากสำหรับนักร้องหนุ่มปี้ สุกฤษฎิ์หรือปี้เดอะสตาร์ โดยในตอนนี้เจ้าตัวผันไปเป็นลูกศิษย์วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม้ว่าห่างจากวงการ แต่หนุ่มปี้ก็ยังอัปเดตอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดวันนี้วันที่ 20 มีนาคม 2566 ปี้ได้ออกมาโพสต์ภาพคอนโดพร้อมประกาศขายผ่านอินสตาแกรมว่า คอนโดของผมเองครับ ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วจึงขอส่งต่อ ด้วยราคาที่ถูกที่สุดในไอวี่ทองหล่อครับ 13 ล้านบาทถ้วน และเป็นอีกคนที่หลายๆ คนบ่นคิดถึงอยากให้มีผลงานออกมาเยอะๆสำหรับหนุ่มปี้ สุกฤษฎิ์ นักร้องนักแสดงนักลงทุนคนเก่ง ซึ่งหลังๆเจ้าตัวมักจะแชร์ไลฟ์สไตล์อยู่บ้าน และเข้าวัดทำบุญตลอดทำเอาแฟนๆใจสงบและสัมผัสถึงความสุขของเจ้าตัวได้อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามล่าสุดเมื่อวันที่ 20 มีนาคม ปี้ได้โพสต์ภาพขายคอนโดซึ่งระบุเป็นห้องของเขาเอง ด้วยตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้วจึงขอส่งต่อด้วยราคาที่ถูกที่สุดในไอวี่ทองหล่อในราคาเพียง 13 ล้านบาทกับห้องชุด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ในโครงการไอวี่ทองหล่อชั้น 20 พื้นที่ 86 ตารางเมตร สิ่งอำนวยความสะดวกมีห้องออกกำลังกาย สระว่ายน้ำ สวนขนาดใหญ่ ห้องสมุด และห้อง Children Playroom